ตามเจดาวตามมาเที่ยววันนี้เรามาเที่ยวกันที่ชามิ่งพูลวิลล่าเขาค้อพูลวิลล่าที่นี่เขาก็จะตกแต่งเป็นสไตล์ญี่ปุ่นให้เราเป็นมุมที่นั่งเล่นแล้วก็ถ่ายรูปชิคๆนะคะในสไตล์ญี่ปุ่นเกาหลีก็ว่ากันไปนะคะทุกคนซึ่งที่นี่เขาก็จะมีทั้งหมด4ห้องนอนนะคะทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมห้องนอนนะคะห้องนอนก็จะเป็นสไตล์ประมาณนี้นะคะอันนี้เป็นห้องเขาเรียกว่าห้องคู่ก็ได้นะนอน2คนก็ได้นะคะแล้วก็ไปดูในส่วนของห้องน้ำกันก็จะมีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยนะคะทุกคนห้องน้ำก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปอันนี้จะเป็นห้องเหมือนสไตล์ครอบครัวเนาะนอนเป็นแบบเด็กๆมานอนได้นะคะเป็นเตียง2ชั้นนะคะคือเป็นห้องที่ใหญ่มากอันนี้น่าจะนอนได้เยอะเลยที่สุดเลยในห้องนี้นะคะน่าก็จะมีเตียงชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างแล้วก็แน่นอนนะคะมีห้องน้ำทุกในตัวทุกห้องนั่นเองนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูห้องครัวต่อกันเลย ในส่วนของห้องครัวนะคะเขาก็จะแถมพวกอุปกรณ์การทำครัวทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นหม้อหุงข้าวไมโครเวฟหม้อทอดเตาแก๊สกระทะ ถ้วยจานกระมังช้อนอะไรก็แถมให้หมดนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นวิวข้างนอก มองจากข้างแล้วก็จะมีในโซนของโต๊ะพูลหรือโต๊ะสนุกเกอร์ด้วยนะคะทุกคนนี่ก็จะประมาณนี้ก็สนุกกันได้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นโซนเหมือนโซน ขอเรียกว่าเป็นโซนถ่ายรูปแล้วกันนะคะเป็นเขาจะตกแต่งส้มไว้ให้เราก็เข้ามาถ่ายรูปในโซนนี้ ก็เก็บภาพสำหรับสาวๆก็น่าจะชอบนะคะในโซนนี้นะคะแล้วเขาก็ยังมีจักรยานให้เรา2คันนั่นเองนะทุกคนสามารถปั่นได้ดูไปดูตาม หมู่บ้านหรือว่าจะปั่นไปดูภูเขาทะเลหมอกก็ได้เลยนะคะทุกคนอันนี้ที่นี่เขามีบริการเรานั่นเองนะเดี๋ยวพาไปดูอันนี้จะเป็นโซนประตูหน้าบ้านเข้ามาแล้วก็จอดรถก็น่าจะจอดได้หลายคันอันนี้เรามา2คันก็ยังจอดก็ยังเหลือที่ว่างอยู่นะคะทุกคนแล้วก็เดินเข้าไปแล้วเราจะพาขึ้นไปดูกันนะว่ามันจะมีอะไรบ้างพอเรามาโซนนี้มันก็จะมาเจอกับโซนสระว่ายน้ำนะคะทุกคนก็จะเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็เป็นโซนถ่ายรูปที่เป็นสไตล์ญี่ปุ่นนั่นน่ะเนาะ มาดูเต็มๆชัดๆใกล้ๆนะคะจะเป็นโซนถ่ายรูปที่ สาวๆก็น่าจะชอบนะคะเป็นตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นนั่นเองนะคะทุกคน ก็สวยเหมาะสำหรับการถ่ายรูปอัดคอนเทนต์สวยๆมาสไตล์ญี่ปุ่นเกาหลีซากุระอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วอันนี้ก็จะเป็นห้องร้องคาราโอเกะนั่นเองนะคะหรือเป็นห้องสังสรรค์ดื่ม กินสบายแล้วก็ เหมาะสำหรับสายร้องสายวากอย่างเรานะคะที่ชอบขาดไม่ได้ที่ไปไหนก็ต้องร้องเพลงก็จะเป็นห้องนี้นะคะมีเครื่องเสียงมีโทรทัศน์มี YouTube แล้วก็มีไมค์ให้เราด้วย2เครื่องนั่นเองนะคะทุกคนที่นี่พูลวิลล่าชามิงเขาค้อนะคะทุกคนใครสนใจก็แวะเข้ามาพักได้เลยนะคะก็ถือว่าเป็นแบบมาพักก็เต็มที่ก็ได้14คนนะคะหรือ ที่เขาให้นะคะแล้วก็จะยังไม่หมดแค่นี้นะเรายังมีชั้นข้างบนเขายังมีชั้นข้างบนให้เรามาดูวิวนะคะเดี๋ยวพาไปดูว่ามันมีอะไรบ้างในชั้นข้างบนนะคะพอเราขึ้นมาในชั้นข้างบนแล้วนะคะแล้วเรา มองลงไปข้างล่างก็จะเจอสระน้ำแล้วก็โซนถ่ายรูปนั่นเองนะคะ ทุกคนนั่นเป็นโซนที่นั่ง ที่ตกแต่งสไตล์เกาหลีก็มีห้องนอน1ห้องนอน2แล้วห้องคาราโอเกะนะคะส่วนข้างล่างก็จะเป็นห้องครัวที่เราอยู่ข้างล่างนะคะข้างบนก็จะเป็นสไตล์ประมาณนี้นะคะมองเห็นแต่หมอกชิคๆแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดให้เราถ่ายรูปนั่นเองนะคะ ทุกคน ดูนี่คือบรรยากาศ ที่หลังฝนตกก็จะมีหมอกขึ้นนิดนิดนึงนะคะ อันนี้ในช่วงประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ ทุกคนนี่ บรรยากาศโดยรอบก็คือเป็นตรงเนี้ยจะเป็นเหมือนคล้ายๆว่าเป็นหมู่บ้านพูลวิลล่าทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ ทุกคนจะเป็นแต่ละหลังนั่นเอง อันนี้คือ จุดเขาเรียกว่าจุดดาดฟ้าละกันนะคะ อันนี้ก็มองลงไปก็จะเห็นที่จอดรถนี่ไงที่จอดรถก็คือเยอะพอสมควรที่รองรับรถน่าจะได้ถ้ารถเก๋งก็น่าจะได้4คันอยู่ค่ะทุกคนนี่มองลงไปข้างล่างก็จะเป็นประมาณนี้